ในที่สุดก็จบ ลูกหมีเผยศาลพิพากษาชนะคดีลูกหนี้ผิดสัญญายืมเงินสองล้านจ่อแถลงพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีนางแบบชื่อดังโพสต์ภาพ และข้อความผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่าในที่สุดก็จบศาลพิพากษาลูกหมีชนะคดีผิดสัญญาเงินกู้ลูกหนี้ ต้องชดใช้เงินรายละเอียดขอชี้แจ้งพรุ่งนี้ศุกร์ สิบสาม มิถุนายน หกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ที่สำนักทนายความเดชากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจตลอดมาค่ะขณะที่เพจทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของลูกหมีโพสต์ข้อความผ่านเพจ ทนายคลายทุกข์ระบุว่าวันนี้ เก้านาฬิกาศาลแพ่งกรุงเทพใต้พิพากษาให้ลูกหมีชนะคดีลูกหนี้ที่ผิดสัญญายืมเงินสองล้านบาทพรุ่งนี้ลูกหมีจะมาแถลงข่าวที่สำนักงานเวลา สิบหกนาฬิกาก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในโพสต์ของตนระบุว่าเป็นหนี้ต้องใช้ครับถ้าไม่ใช้ก็ต้องยึดทรัพย์ครับไม่มีดอกเบี้ยผิดกฎหมายครับขณะที่ทนายกุ้งอำนวยพรมณีวันโพสต์ข้อความผ่านเพจ ทนายกุ้งนักสืบคลายทุกข์ชนะไปอีกหนึ่งคดีลูกหมีเป็นโจทก์ฟ้องลูกหนี้ฟ้องผิดสัญญากู้ยืมพยานหลักฐานที่โจทก์รับฟังได้ว่าจำเลยชักชวนโจทก์กับทุนทำธุรกิจ โดยให้โจทก์ลงทุนเมื่อขายสินค้าได้จำเลยจะคืนเงินต้นและกำไรให้โจทก์การโอนเงินระหว่างโจทก์และจำเลยเป็นการลงทุนทำธุรกิจกันเมื่อถึงกำหนดที่จำเลยจะต้องคืนเงินที่โจทก์นำไปลงทุนคืน แต่จำเลยไม่คืนเงินให้โจทก์โจทก์และจำเลยตกลงทำสัญญาเงินกู้กันจำเลยต่อสู้ว่าสัญญาเงินกู้รวมดอกเบี้ยเงินกู้เกินอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีเข้าไว้ด้วยสัญญาเงินกู้ จึงตกเป็นโมฆะจำเลยนำสืบถึงความไม่สมบูรณ์ของสัญญา ซึ่งจำเลยสามารถนำพยานบุคคลมาสืบหักล้างสัญญาเงินกู้ได้โจทก์มีเพียงหลักฐานยืนยันว่า จำเลยลงลายมือชื่อในสัญญาเงินกู้ที่มีการกรอกข้อความครบถ้วนแล้วหลังจากนั้นส่งให้จำเลยลงลายมือชื่อแล้วโจทก์และพยานของโจทก์จึงลงลายมือชื่อการทำเงินกู้ระหว่างโจทก์และจำเลยมีลักษณะการทำเป็นขั้นเป็นตอนเชื่อว่าโจทก์ส่งข้อความในสัญญาเงินกู้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างโจทก์และจำเลยสัญญากู้จึงเป็นเอกสารปลอม ตามที่จำเลยต่อสู้อ้างว่าโจทก์ให้เซ็นเอกสารเปล่าจำเลยเซ็นเอกสารโดยที่ไม่มีการกรอกตัวเลขลงไปในสัญญาเงินกู้ ประกอบกับจำเลยเป็นคนผู้มีความรู้และประสบการณ์ชีวิตพอสมควร โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำเลยกับตำแหน่งรองสาวไทยอันดับสองประกอบอาชีพแสดงมานานหลายปีย่อมเข้าใจ และรู้ถึงผลการทำสัญญาพอสมควรอีกทั้งข้อความมาซื้อทั้งกู้เงินเป็นข้อความที่มีคอความหมายเข้าใจง่ายไม่มีความสลับซับซ้อนวิญญูชนทั่วไปอ่านแล้วย่อมเข้าใจได้การที่จำเลยยินยอมลงลายมือชื่อในสัญญากู้ยืมเงินที่มีการกรอกข้อความครบถ้วนแล้วจำเลยย่อมรู้ว่าหากตนลงลายมือชื่อในสัญญากู้เงินดังกล่าวแล้วตนจะต้องผูกพันตามข้อความที่ปรากฏในสัญญาดังกล่าวซึ่งหากสัญญากู้มีข้อความใดไม่ถูกต้องจำเลยสามารถปฏิเสธที่จะไม่ลงลายมือชื่อในสัญญาเงินกู้ดังกล่าวได้หลังจากนั้นโจทก์ได้ส่งสัญญาการกู้ไปให้จำเลยทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และจำเลยส่งสติกเกอร์ตอบกลับว่าโอเคโดยยอไม่ปรากฏข้อความว่า จำเลยโต้แย้งสัญญาดังกล่าวจึงถือว่าจำเลยได้ยอมรับที่จะผูกพันข้อความในสัญญานั้นผู้ดังกล่าวประกอบกับจำเลยไม่มีพยานหลักฐานมาหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้เมื่อโจทก์มีพยานหลักฐานสัญญาเงินกู้ระบุข้อข้อความว่า จำเลยกู้เงินจากโจทก์จำนวนสองล้านบาท โดยจำเลยไม่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วและจะชำระคืนให้โจทก์ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดข้อเท็จจริง จึงรับฟังได้ว่าจำเลยเป็นหนี้โจทก์จำเลยสองล้านบาทตามสัญญากู้ยืมเงินจบข่าวแต่รายละเอียดเพิ่มเติมจะแถลงข่าววันนี้พรุ่งนี้วันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบหกนาฬิกาที่สำนักงานทนายคลายคลายทุกข์